ดูครับอาจารย์หมูดูแลอย่างดีนะครับ เช็ดถูอย่างสวยนะครับดู ตกแต่งใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ ยอดนะครับสองต้นเลย อาจารย์หมูโอ้โห กระถางต้องเนียบนะครับ จอดเดี๋ยวเรามาดูครับต้นนี้ จะได้รางวัลอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นโมกกับมะนาวเทศนะครับ นี่ครับกับคุณพ่อ มาดูมะขามต้นนี้ครับโอ้โห มะขาม สวยมากดูครับรากอลังการเลย ใหญ่ด้วยใหญ่สุด ดูโครงสร้างครับ ดูกิ่งข้างบน โอ้โห โคตรใหญ่ใหญ่จริงนะครับตกกระถาง ตกแบบตกโคตรๆเลย สวยมาก มะขามนะครับ โอ้โหสุดยอด ดูครับ ต้นใหญ่จริง นะครับได้รางวัลด้วยต้นนี้ สวยงามนะครับ สวยงามทั้งสองฝั่งเลย โอ้โหใหญ่จริงนะครับ เออเอาไม้ชมครับ บอนไซมะขามก่อหิน โคตรใหญ่เลย
ไม้จิ๋วนะครับ
นะครับวันนี้จะพามาดูไม้ยอดเยี่ยมนะครับ
รางวัลเลยนะครับที่ได้มาโอกาสในวันนี้นะครับโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
ไม้ที่ได้รางวัลยอดเยี่ยมนะครับต้นนี้เป็นสนทะเลของ อ่าระยองนะครับสนทะเลสวยมากนะครับต้นนี้ ให้รางวัลยอดเยี่ยม
ขอหมายเลขขอหมายเลขหมายเลข
โอ้มันสวยเนียนตามาก
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ที่เดียวครับรถตู้กับรถอะไรนะครับ
ต้นนี้ สวยสวยสวย
ราชบุรีนะครับในปีหน้านะครับพบกันปีหน้าในวันมาฆบูชาปีหน้านะครับเราจะได้มาพบกันใหม่นะครับ
นี่ครับอีกต้นหนึ่งนะครับที่ได้รางวัลยอดเยี่ยมนะครับ ไม้ยอดเยี่ยมนะครับต้นนี้ สวยมากนะครับของ ระยองนะครับดอกออกเต็มต้นเลยครับดอกเต็มต้น
แล้วก็ขออนุญาตประกาศนะครับรถหมายเลขทะเบียนสี่กไก่คระฆังแปดแปดสามเก้านะครับ
โอ้โห ดู สวยสุดๆแล้วหอมมากนะครับยิ่งตั้งคู่กับต้นนี้ยิ่งสุดยอด
รถฮอนด้าของท่านนะครับ
นะครับ
กรุณาติดต่อที่รถของท่านโดยด่วนนะครับ
โอ้สวยจริงนะครับนี่
สี่กไก่คระฆังแปดแปดสามเก้านะครับรถกำลังตู้อยู่นะครับ
ได้รางวัล ยอดเยี่ยมนะครับ ไปดูไม้จิ๋วอีกต้นที่ได้ยอดเยี่ยมครับ
รถ
นี่ครับอีกต้นที่ได้ยอดเยี่ยมนะครับก็คือ
ครับในโอกาสนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านได้
ต้นนี้นะครับของ อ่า
เดินทางด้วยความ
บอนไซสตอรี่
สวัสดิภาพปลอดภัยนะครับด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัยแล้วก็ในปีหน้านะครับนอกจากนี้นะครับชมรมบอนไซราชบุรีก็จะมีการประกวดบอนไซที่
อ่าบอนไซบางบอน บอนไซสตอรี่รอบหวานเยี่ยมเลยครับ นี่ครับเอาไม้ชมครับ
ตำบลเขาแล้ง
ไม่ผมผมชอบอยู่ นี่ครับมาดูบอนไซมะขามแคระต้นนี้
ก็แกแหละเป็นคนแซว
โอ้โหดู ติดรางวัลนะครับได้รางวัล ขวัญใจมหาชนด้วย โอ้โห นี่ครับใบเล็กมาก
แกเอามาวางไว้หรือเปล่า
ไม่จิ๋วมาก นี่ครับได้ได้ถ้วยนะครับได้ถ้วย โอ้โหสวยงาม อืม บอนไซมะขามแคระนะครับเป็นกระถางไม่ใหญ่นะครับ กระถางเล็กๆโอ้สวยสวยสวย ดูครับพ่อค้าวิถีชีวิตพ่อค้า
ไม้ที่ ชมรมแต่ละชมรมแต่ละจังหวัดนะครับส่งเข้าประกวดในวันนี้นะครับ
เห็นอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดอันนี้มันลากตะโกนะครับ
ก็มีทั้งหมดเจ็ดสิบรางวัลด้วยกัน
ลากตะโก
ปีหน้าเจอกันที่สนามประกวดวัดมหาธาตุ
นะครับจังหวัดทั่วปีนี้นะครับ
เนี่ย
ก็ขอเรียนเชิญนะครับเจ้าของไม้ที่ได้รับรางวัล
เอาไปติดใช่ไหมนี่ ติดแน่นอน โอ้โหของดีเลย
ผมรู้แล้วนะครับว่าเจ้าของว่าไม้ใครมาจากไหนสวนไหนนะครับ
นี่ครับออกในนี้ยังน่าจะเหลืออีกเยอะโอ้โหออกจากรากเนี่ย เนี่ยพ่อค้าเห็นอะไรเป็นเงินเป็นทองหมด
พอตัดโทปุ๊บท่านก็รู้แล้วว่าโอ้ท่านได้รับรางวัลไปอยู่หน้าโรงลิเกเลยครับเขาเรียกลิเกลิเกไม่เป็นการแต่งดนตรีไทยโรงลิเก
สุดยอด ชีวิตพ่อค้า สุดยอดนะของหายาก
นะครับ
นี่ครับมาดูโอ้โหดอกสวยมากนะต้นนี้ นะครับบอนไซเฟื่องฟ้า ดูดอก โอ้โหตอใหญ่มาก วันนี้ได้รางวัลนะครับรางวัลบอนไซที่สุพรรณ โอ้โหสวยมาก โอ้โหดูดอก ต้นใหญ่นะครับวันนี้ ดอกสวย รอบต้นเลย โอ้ ดูดอก
สวัสดีค่ะ เสียงจากทะเบียนนะคะ ที่ทะเบียนค่ะ จะต้องมีคนมาลงชื่อสิบท่านนะคะ เพื่อที่จะส่งถ้วยกลับไปให้นะคะ ตอนนี้ลงทะเบียนไว้ไม่ได้ถ้วยกลับไปที่ได้
นี่ครับโอเคเอามาให้ชมนะครับ
ที่ได้ใส่ปุ๋ยไปนะคะ
สวยมากดอก
อ่าให้มาลงชื่อนะคะเดี๋ยวเราจะส่งถ้วย
ตอใหญ่ๆเลย ดูครับบอนไซบ้านมดมาเลยครับ แต่งกระถางก่อนเลย มาดูต้นนี้ตอนจบจะได้รางวัลอะไร แต่มีแน่ๆนะครับนี่มะนาวเทศ มาถึงก็พ่นกระถางนะครับเพื่อให้มัน เงาสวย เนี่ยก่อนพ่น อันนี้ก็พ่นใบเหมือนกันนี่พี่มดใช่ไหมครับ
โอ้ระวังแป๊บนึง
เอา เงาครับ สวยมากครับก็ พ่นกระถางนะครับเพื่อความเงางามนะครับเป็นหน้าต้นนี้ก็มารอดูนะครับว่าจะได้รางวัลอะไรแต่ผมว่ามีรางวัลแน่ๆนะครับ บอนไซเพนหน้า กับบอนไซ อ่า มะนาวเทศนะครับของ พี่มดนะครับ ก็มะนาวเทศนะครับก็ได้ที่หนึ่งเหรียญทองไปนะครับส่วนคนแรกก็ได้เหรียญเงินนะครับ โอ้โห นี่ครับ สวนสนใบพายคุณวิชานะครับสวนไม้นานาชาตินะครับไม่ใช่มีแค่เฉพาะ สนใบพายนะครับ นะครับมะกอกโอลิฟก็มีนะครับหลายต้นเลย สวยๆทั้งนั้นดูครับดูสน สนใบพาย ตั้งในกระถางเรียบร้อยนะครับ กระถางถ้าไม่เอาก็มีนะครับ หรือจะใส่ก็มีนะครับแบบที่ใส่กระถางแล้วก็เยอะนะครับดูครับ โอ้โหอันนี้แค่บางส่วนนะครับเป็น น่าจะหลักพันต้นนะครับโน่นครับ เยอะมากมีหลายฟอร์มหลายไซส์นะครับ จะใส่กระถางให้ก็ได้นะครับมีกระถางให้พร้อมดูครับ เยอะมากนี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะกอกโอลิฟนะครับมีหลายแบบหลายรูปฟอร์ม หลายรูปทรงนะครับ นี่ทรงซูโม่เตี้ยๆหรือจะทรงน่ารักน่ารักหลักหมื่นหลักพันก็มีนะครับ โน่นครับ อันนี้คือเพียบนะครับ เยอะมากนะครับ โอ้โหโน่นฝั่งโน้นอีกนะครับฝั่งนี้ ก็จะเป็นสนแล้วก็มะกอกโอลิฟนะครับเอาไม้ชมครับใครสนใจก็โทรมาตามเบอร์นี้นะครับ นี่ครับ บอนไซนะครับมะขาม ก็ใครรู้วิธีกำจัด ราดำนะครับใช้ยาอะไร เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นจับตามใบ เดี๋ยวมันก็ทำให้ไม้เสียหายนะครับ นี่อย่างนี้นะ
ยังเลย
ใครมี
ไม่รีบไม่รีบ
วิธีกำจัด
ทำงานก่อน
วิธีกำจัดนะครับราดำก็
อ่าเจ๊เรียงก่อนเพราะว่าเจ๊ต้องทำกับข้าว
แนะนำ แนะนำมาได้ครับ เสียดายนะ ต้นสวยๆมันก็ทำให้ไม้ ชะงักได้นะครับ เนี่ยมะขามสวยๆ ก็โดนขึ้นหมดเลย ครับ ใครมีวิธีก็แนะนำมาได้ครับ ดูนะครับอันนี้ฉีดอะไรพี่เจมส์
นะ
ฉีดอะไรอ่ะ
ไอเคลือบใบครับ
นี่ครับสารเคลือบใบโอ้ยเอยมันคืออะไรขอดูหน่อย
เป
สเปรย์เคลือบใบ
ใช่
อันนี้เหรอ ใช้
มันมีหลายยี่ห้อ
มีหลายยี่ห้อ
มีหลายยี่ห้อ
ใช่ มีหลายยี่ห้อ
อันนี้แพงไหมนี่ หลักร้อยเหรอ
หลักร้อยหลักร้อยครับ
เคยซื้อไอ้ยุขวดใหญ่กว่านี้ของจากที่เอามาจากสวนนงนุชเขาบอกว่ามันเป็นปุ๋ยใบด้วยเขาผสมปุ๋ยใบด้วย
อ๋อเป็นปุ๋ยด้วย
มีสูตรนั้นมี
มัน
มีสารอาหารด้วย
อ่าร้อย
ห้าร้อย
ฉีดปื้อปื้อปื้อแป๊บเดียวพักเดียวหมด
เออดู อ๋อมันทำให้ใบเงาเหรอ
ใบมันจะเงา
ได้
คือเอาเปรียบชาวบ้านเขาเวลาประกวดไม้อ่ะพูดง่ายๆ
อ๋อ <laughs> นี่ครับโอ้โหใบมันมันเคลือบใบอย่างเงี้ยเคลือบนานไหมครับเนี่ยหรือว่าจนงานเลิกกันแหละ
ได้ครับ งานเลิกงานเลิกเลยอยู่นานอยู่
ขีดขีดครั้งเดียวพอ
ใช่ครับแต่กลับไปก็ต้องล้างล้างใบออกสวัสดีครับผม
อ๋อ ครับ
ที่มากไม่ล่วงนะ
ที่ขีดนะครับลองดูเดี๋ยวปัด
เฮ้ย กลับไปล้างออกครับ
ก่อนพ่นกับหลังพ่น
มันเงา
อืม
มันทาตายเห็นเลย
หายใจเข้าไปก็ไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ก็ไม่ไม่ดีหรอก
ไม่ดีก็ไม่ไม่ดมดีกว่า อืม
หน้านู้นหน้านู้นไอเจมของเจมหน้าไหน
นี่ครับเงาเว็บ
ไม้นั้น
ผมน้อยผมน้อย
ของพี่น้องขออาจารย์หน้าหน้านู้น
หน้านู้นหน้านู้นหน้า
ให้มันให้มัน
อืม
นู้น
หน้านู้นหน้านู้นหันห้าหา
เงาวับเลยนะครับ
อ่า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 
กันกลับ
หมาก
หันมาไป
มั่งคั่งอู้ใบเล็กมากเลย
ใบเล็กนะ
นานยังครับอาจารย์
เอ่อก็หลายปีอยู่
หลายปีแล้วเป็นสิบ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหม โอ้ซากสวยมากเลย นี่ครับหมากมั่งคั่ง จากเพชรบุรี สวยของอาจารย์น้อย เพชรบุรี